เหรอ
สวัสดีครับ
เหมือนโปรโมท
ทีมงานทุกท่านนะ
ไอเอ็มร้อยให้เขายังไงไม่รู้เนาะ
มีมีหน้าแบบเงินๆโรคจิตโรคจิตก็มีนะ
รอโรคจิตก็มีเยอะ
ใช่เนี่ย แบบเงินๆเลยอะ
อืมแจ๋วแจ๋ว
นี่มาคุยกับอะไรโซเล่อะไรกันอยู่ตรงนี้เนี่ย
โรคจิต
โรคจิตไง
น้อยก็เอากล้องตัวใหม่ไหมหน่อย
ในด้านอื่นมันดีอยู่
เหรอ
โอ้
ดีจัง
อะอะไรปีกทำอะไร
มามาไม่ดูฟ้าดูฝน
เออ
มาถึงก่อใส่เลย
ยัง
โอ้โห
อายา
ยังไม่วางเลยยังไม่วางปูนเลย
ทำไม ทำไมสุดจริงทำไม่ได้เลย
มา มาถึงจะเล่นเลย
โอ
โอ้โห
้
เอาเลย
แน่จริงอะไรจริง
โอ้โห
จะดูว่าจะมีใครทักไหมโอ้โห ไม่มีเลย
ถ้าไม่เสียจริงทำไม่ได้นะเนี่ย
ใช่มาถึงมับเลย
ปูนไม่ทันวางเอาแล้ว
เอาครึ่งตัวนี้เอาครึ่งครึ่งก่อน
สุดจริงอะไรจริง รีบไปไหน
มันเป็นเทคนิคขั้นขั้นเทพไง
เนาะ เกินเทพเกิน
โอ้
นี่มันเทพสามตาชัดๆว่าว่างั้นเหรอ
เปิดเองนะ เดี๋ยวให้เปิด
กดกดถ่ายเลย
อิดไม่ค่อยงามนะอิดนะเฮ้ยเดี๋ยวไป
ไม่เข้ากลางเลย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดาวมันซิ่งนะคะ
ดีนะที่ผมบอกแล้วนี่
อ่ะเราก็มารับชมบรรยากาศการก่ออิฐกันต่อนะคะทุกท่าน
ไม่
ตอนนี้ก็จะมีพี่นายกับพี่เอกนะคะกำลังแข่งกันอยู่นะคะตอนนี้
ยังยังยัง
แต่ว่า ยังเหรอตอนนี้พี่เอกก็กำลังขึ้นอิฐชั้นที่สองแล้วนะคะ
เดี๋ยวผมเสิร์ฟปูนให้พี่นายก่อนดีกว่า
พี่นายได้เพิ่งเริ่มนะคะของพี่นายได้ก้อนครึ่งเนาะเดี๋ยวให้รับชมกันอยู่ตรงนี้นะคะทุกท่าน
วางเสาเสริมเหล็กเส้นกันลม
ปูนเหนียวดีมากเลย
มาสร้างบ้านทำความดีให้คุณยายนาง
กัปตันขยันซอย
ทีมจิตอาสายูทูบยูทูบจิตอาสา ก่ออิฐล็อกก่ออิฐล็อก
อืมยังเราพนะ
มันไม่มันเป็นอะไรกับมันเนี่ยมัน บ่อ่านให้ปะ บอกค่อยมันไม่พูดไม่ฟังอ่ะ
ล่าสุดทะเลาะกับโทรศัพท์ตัวเอง
งานช่าง
พี่บ่าวทะเลาะกับโทรศัพท์ โอ้สิปีเขาคุณ
ช่างปูน
จัด โหดจัดประหลัดบอก
ทำบ้านให้คุณยายนาง
อ่ะ
เฮ้ยนั่งอะไรวะตอนนั้นเป็นเกียร์กา
ก่อบล็อกสร้างบ้าน
อืม
นี่
โอ้
แถวแรกของพี่นายก็ล่าสุดได้ก้อนครึ่งนะครับทุกท่าน
ยอ
ปวดแขนเปล่าไหวเปล่า
เออปวด โอ้ไม่ไหวเอ้ยยกมานี่หน่อย
อ่าเห็นไหมนี่ต้องยกเสือถึงที่นะครับ
ไม่ขึ้น
FC
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น
ใกล้พอไหม
มันเกิน
โชคดีหน่อยวันนี้ทำงานในร่มนะสีก็เลยไม่ต้องใส่แขนยาว
โอ้ มันอิ่มมันทำงานยากว่ะ มันเหมือนมันติดอะไรตรงพุงนี่แหละ ใช่ โอ้ โอ้
อะไรอู้อ้ายอู้อ้ายอยู่เอาเอาตูดตูดออกหน่อย
โอ้เดี๋ยวใจเย็น
ตูดออกหน่อยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่เดพี่เดเห็นเปล่า
เฮ้ย อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้
โอ้ไม่ระวังเลย พอแล้วพอแล้ว เอาแต่หัวออกตูดพอแล้วเอาหัวออกนิดนึงก็ได้เลย
เราจะส่ง
เสียดเลยเมื่อกี้สิครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันครับผม เกือบหัวฟาดกับอิฐครับผม ได้แล้วแหละอยู่แล้ว ต้องช่วยลิงนะพี่ตัวนั้นอะติดเชือกอยู่ พอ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 เราติงเยอะไม่ได้ตัวล่างมันนิ่มอยู่ไงมันโดนน้ำด้วย
อืมต้องแก้ตัวใหม่
อืมทำเองเจ็บเองครับทุกท่าน
ใช่
โอ้โหดีหัวไม่ฟาดพื้นนะครับทุกท่านเมื่อกี้
เกือบเจ็บแล้ว
อืมถ้าพี่เดย์เห็นนี่งานเข้าเลย
โดนใช่ไหม
ใช่โดนแน่
ตั้งแต่ประตูล้มใส่แล้วนั่นน่ะ
เออสองรอบแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็ประตูล้มทับ
เหรอ
เกือบมือขาด
อันนี้ก็เกือบหัวหัวฟาดอิฐตรงนี้อีก
เหรอ
โอ้แปลกๆนะเป็นอยู่คนเดียวเนี่ย
ล่าสุด สุดล่าฟ้าเขียว
ผมทำผมประหยัดปูนนะ ไม่เหมือนใครบางคน
หึใครเหรอ
ไม่รู้ พูดเฉยๆ
เดี๋ยวพี่งานก็ยังคงเดินต่อเนื่องนะผมช่วงบ่าย ผมก็แผนกตักปูนนะฮะ ตักปูนสืบโกโกไลก็ผสมไว้เสร็จแล้วครับเมื่อกี้ เหมือนปลายจะติดเครื่องนิดหน่อยนะเดี๋ยวเล็งให้
ถอยตัวนี้ลงนิดนึงเอาหน้าเอาขึ้นหนึ่งเลย
เดี๋ยวไปเลี้ยงให้พี่เอกก่อนนะครับ FC แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เจ้าอะ
แจ๋วอยู่
ปูนยังเหนียวนิดนึง
นานเนาะก้อนสองก้อนครึ่ง
อืมผมทำดีไง
อ๋อ ก็เลยช้า
ใช่ผมไม่ได้ทำลวกๆเหมือนใครบางคนนะ
อ๋อ มีใครบางคนด้วย
ใช
แจ๋วเลย
่
ปูนเหนียวจริง
ใส่ทรายอีกหรือเปล่าไม่รู้ปูนติดมากเลยเลย
รับประกันบ้านหลังนี้แข็งแรงแน่ ปูนเขียวปุ๊ดเลย
เออปูเยอะไปหน่อย
นืดอ่ะพี่เอ้ยปูนเยอะไป
เนี่ยปูเยอะเกิน
ใส่ทรายสักหน่อย
เราเรามันให้มันแข็งไง
อะไรก็ได้หมดแหละ อยู่ที่เราทั้งนั้นแหละ
มาครับ มาลุยต่อนะผม
ของพี่เอกไม่ได้ถ่ายเหรอ
รอครับรอหน้าก็ได้
ใช่ครับ
เห็นถ่ายแต่ขา
ถือว่าสบายดีทุกเอฟซี
เอาเหรอ เอาเหรอโอเค
เดี๋ยวผมเลื่อนกล้องให้พี่เอกก่อน FC ครับ
ต่อครับต่อต่อครับผม อย่าดีรออย่ารอดีเหนื่อยเนาะ
อืม
นี่หัวหน้าเอาไหมอันนี้ทำไปแล้ว
ปืนนุด
ขอทุกความไป
นี่ฮะตอนล่าสุดก็ของนายโพธิก็ได้ไปแล้วนะครับสามก้อนครึ่งครับ
อืม
ยอด คือเราทำแล้วก็ทำงานไปด้วยเนาะ
อืม
ลงคลิปไปด้วยเนาะ
ใช่
มันก็ธรรมดาไอ้นะ ก็ต้องเข้าใจพวกเราหน่อยนึงนะครับ
อืม ยังไม่มีใครว่าอะไรเลยนะ
นี่
ยัง
มีมีมีอยู่
อ๋อในช่องพี่บ่าวมีแล้ว
เหรอ
มีแล้ว
เหรอเอามีก็มี
ช่องเรายังไม่มี
เออ
เหรอ
ลูกเอาผมเขาไม่มีชอบผมมีเฉย
เหรอ
เออ เราก็ทำงานในที่เนี่ยครับเราไม่มีรายได้นะเราไม่ได้
เนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะ
คือเราไม่ได้รับจ้างไม่ได้รับเหมา
สามช่างนะตอนนี้ประชันกันแล้วนะครับผมใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะอยู่ใครจะไปมันก็ช่างหัวเขา
ทาบมาเลยเอาอิฐเอาอิฐทาบมาเลยเดี๋ยวตัดให้ ทาบไว้ขีดไว้เลย
มันประกาศมา
บอกเลยสุดยอดเลย
ทาบเผื่อๆด้วยล่ะว่าตัดเข้ากลาง
นะ
ตัวดึกบอกร้านนะ
เลยดีไหม เกือบเกือบกลางเนาะ
นี่ตัวนี้มันติดหลัง
โอ้โอ้
โอ้นี่ไง
ติดกันก็มีหัวหน้าเอ้ย
เออติดดีตัวติดดีตัวติดอะ
ประมาณประมาณนั้นแหละ
บ่
ลูกหมูอยู่ไหน
เออ
โอ้บอกเลย
อยู่นู่น
หึ
โอ้โหโคตรหนักเลย
ลูกหมูอยู่ไหน
ไม่รู้อะ
อิฐนี่หนักมากเลยนะ
ตัวหนักตัวเบาตัวเบามัน
เฮ้ยเราเอาตัวอื่นดีกว่า ดูท่าทางเราจะตัดไปเข้าตัวนั้น
เออเอาตัวบางๆนี่ตัวบางอยู่
โอ้อยู่ไหน
นู่นนู่นไม่ใช่ตัวนั้น
เอาตัวนี้น่าจะเข้าอยู่นะ
ไหนตัวไหน
ตอนนี้ก็ตัดตัดอยู่นี้อยู่
มาเลย
แต่ว่ามันไปไหน
อะไรวะ
โอ้บางตัวหนามากเลยอิฐ
มันมันตัวที่บางๆมันตัวตัวตัวเสริมไง มันมีมีไม่เยอะหรอก
FC ครับเดี๋ยวผมไปตัดอิฐก่อนนะฮะทุกท่าน
มีไม่กี่ตัว
โอเคครับ FC ฝากไว้ตรงนี้ก่อน
รอรอผมอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะครับ
นะครับผม สวัสดีครับ โอ้เกือบ20 นาที
นะฮะ
อันไหนที่คุณภาพ
ไอ้ยา
เอาละเลยดูให้ดูใส่ใจไปเลย
น่าจะดีสิ
ตัดไปหกก้อนนะ นี่ใช้แต่ทั้งรุ่นนี่
ตัดครึ่งเลย ตัดเผื่อด้วย
ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ต้องต้องนี่จะขึ้น
คือขั้นร้อนเลยเจออิดรุ่นนี้เอ้ยอ่าเรียบร้อย FC ทุกท่าน โอ้แถวที่สองผมก็ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับอ่าพี่บ่าวขึ้นไปแล้วสามนะครับ พี่บ่าวขึ้นไปแล้วสามเอกกี้ซียูสองในประเทศเริ่มขึ้นแถวแรก
แข็งมากเลย
เก้ากับกัปตันก็ไปตัดปิดฝั่งโน้นนะครับ FC คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะ